จัดให้จุกๆนะครับโปรโมชั่นออกรถ 5,000 บาทนะทั้ง2คันนะพี่กำเงินมา 5,000 บาท เลือกเลย2คันซ้ายขวานะครับ ออกรถ 5,000 บาททุกคันนะครับผมกับตัว Z900 โฉม Special Edition หรือตัว SE นะครับ สีแดงตัดเทานับล้อแม็กสีแดงสวยๆ5ใบเทาพี่เอาไปขับได้เลยนะได้ตัว 900 cc ไปขับนะหรือว่าแรดโฉม ตัวพิเศษนะ Special Edition ท่อเดิมนับทั้ง2คันแต่งมาแล้วนะครับ กระจกปลายแฮนด์ นะตัวนี้ได้ครอบถัง นะครับ รถปี 19 เหมือนกันนะตัวนี้มีเสริมตัวตูดมดมาให้นะครับ คันนั้นเป็นเบาะเดิมนะครับหรือว่าผมสลับให้ได้นะลูกค้าอยากได้มาดูก่อนมีให้เลือกก่อนนะครับมาดูก่อนมีให้เลือกก่อน นะ รับรถ 5,000 บาททั้ง2คันเลยนะครับรถปีเดียวกันนะครับเงินดาวเท่ากันค่างวดเท่ากัน 6,200 บาท 48 งวด นะสนใจก็มาดูได้นะพี่จะมีตัวเลือกก่อนนะโช้คอัพไซด์ดาวสีทอง งั้นวันนี้โปรโมชั่นออกรถ 5,000 บาทนะครับทั้ง2คัน นะรถอยู่ขอนแก่นนะ Speed Motorbike นะวันนี้ขออนุญาตใส่แว่นดำนะครับแดดเข้าตาเต็มๆ เหมือนหน้าหนาวกำลังจะไปนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตยกกล้องมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะว่า รถสวยแค่ไหน นะแค่สีเดิมๆเขาก็สวยนะ สีแดงเป็นสีเงาครับ แดงตัดเทาถือว่าเข้ากันแล้วนะล้อแม็กสีแดงอีกไม่ต้องไปทำสีแล้วนะเขาทำมาให้นะครับ สีเดิมโรงงานนะสีแดงนะครับโช้คหน้าสีทอง upside down สวยๆนะ อ่ะมาผมยกกล้องมาแล้วนะผม ก็ตามที่แจ้งไปนะรถปี 2019 เหมือนกันนะตัว SE เหมือนกันรถ สีเดียวกัน นะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายแล้วกันนะโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะ ออกรถ 5,000 บาทนะผ่อนงวด 6,100 บาท 6,200 แล้วกันนะ48 งวด 4 ปี ผ่อนหมดเร็วกว่าปีหนึ่งนะ รถปี 19 นะครับ เป็นไงสวยๆนะท่อเดิม นะเสียงเพราะๆนะครับ คันซ้ายมือพี่ได้ครอบตูดมดไปนะ ครับ ตัวนี้คันขวามือเบาะเดิมนะครับถ้ามีคนซ้อนก็แนะนำเลยตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้นะครับยางติดรถเขาน่าจะเป็นตัว ยางแข็งนะครับ Bridgestone น่าจะเป็น Bridgestone ตัว R11 นะ Battlax R11 นะครับ สนใจมาดูได้นะครับตัวจริงนะครับอยู่ที่ร้าน Speed Motorbike นะบิ๊กไบค์มือสองจังหวัดขอนแก่นติดถนนเลี่ยงเมือง นะ ทางมาสนามบินนะครับตรง อยู่ ข้างร้านอาหารบ้านทะเลนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะไม่แน่ใจว่าจะย้อนแสงหรือเปล่าได้อยู่ นะเป็นไง นะสองคันสวยๆนะครับ หรือว่าชวนเพื่อนมาซื้อก็ได้นะพี่สองคันขี่คู่กันเท่ๆไปเลย นับโครงแดงเครื่องเทานะครับสีแดงแต่เทา ถือว่าทำเฉดสีรถมาเข้ากันสวยงามเลย ตัดด้วยสีทองของตัวโช้คนะ ผ่อน 6,200 บาทนะครับ 48 งวด ใช้เงินรับรถ 5,000 ทั้ง 2 คันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Z900 ตัว Special Edition สีพิเศษนะครับผมปี 2019 ของทางร้านนะ ใช้เงินรับรถ 5,000 บาท 5,000 บาททั้ง 2 คันนะผ่อนงวด 6,200 บาท 6,200 บาท 48 งวดทั้ง 2 คัน ราคาเท่ากันนะรถสีเดียวกัน นะที่ Speed Motorbike นะบิ๊กไบค์มือสองขอนแก่นต่างจังหวัดพี่ไม่สะดวกเข้ามานะครับ จองมา 1,000 บาท ผมส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาได้ถึงที่เลย นะครับเอกสารผ่านเอกสารครบผมส่งรถได้ถึงที่ฟรีนะครับที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะค่าส่งรถนะครับ เหนือสุดใต้สุดนะครับค่าส่ง 7-8 พันผมออกให้หมดนะครับ ทักมาเลย นับเงื่อนไขอายุ 21 ปีขึ้นไปนะไม่เกิน 60 ปี อายุงานเกิน 6 เดือน ไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับสำคัญนะครับไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะมีประวัติผ่อนล่าช้า จ่ายเป็นค่างวดปัจจุบันแล้วออกได้นะครับผมที่ร้านใช้ไฟแนนซ์ของกรุงศรีเป็นหลัก นะครับ หรือว่าลูกค้าอยู่ ขอนแก่นไม่ไกลนะครับ พี่มาที่ร้านได้เลย พี่จะได้เห็นรถตัวจริงด้วยนะครับ ชอบ ดูรถปุ๊บชอบ นั่งทำสัญญาที่ร้านได้เลย ผมมีไฟแนนซ์รับรองนะครับ หรือต่างจังหวัดนะพี่ไม่สะดวกมาดูรถนะ วิดีโอทักมาวิดีโอคอลดูได้นะผมวิดีโอคอลรอบรถให้ดูได้สตาร์ทฟังเสียงถ่ายรูปรถรอบคันให้ดูได้นะครับ ลูกค้าโอเคสนใจจองมาเลยนะครับ เริ่มต้น 100 บาทนะถึง 1,000 บาทเงินจองนะครับทำสัญญาไม่ผ่านคืนจองเต็มจำนวนนับหลังจากจองมาแล้วทำยังไงนะครับ ผมส่งเรื่องให้ไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์โทรนัดกับลูกค้าไฟแนนซ์ที่จังหวัดลูกค้านะครับจะโทรนัดกับลูกค้า วันนัดวันการทำสัญญา นัดวันนัดสถานที่การทำสัญญานะครับทำสัญญาผ่านคืนจองทำสัญญาผ่านผมส่งรถได้เลย นะครับกรณีทำสัญญาไม่ผ่านผมคืนจองนะครับ ยกเว้น 2 กรณีครับติดแบล็คลิสต์ไม่แจ้งนะครับผม แล้วก็ เอกสารผ่านลูกค้าไม่รับรถนะครับ ไม่เข้าเงื่อนไขคืนจองนะ โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ Speed Motorbike นะครับ ช่องทางติดต่อ ใน Facebook นะครับแคปชั่นนั้นบนคลิปนะใน YouTube รายละเอียดใต้คลิป นะครับ add ไลน์มาดู add ไลน์มาได้นะ มีทั้ง ช่องทางเพจนะครับ ช่องทางไลน์ TikTok YouTube มีหมดเลยนะครับผมลองทักมาสอบถามได้นะครับ